สวัสดีครับทุกคน เช้าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูหม้อต้มไม้กฤษณานะครับ เมื่อวันก่อนเราก็เอาไม้ไปบดแล้วก็ได้ไม้มา 25 กิโลนะครับผมไม้เป็นไม้ฝุ่นที่บดแล้ว 25 กิโลผมก็จะเอามาลงในเตานี้นะครับ เตาตรงนี้นะครับผม เราก็จะใช้ต้มด้วยแก๊สนะครับ เพราะว่าเตาแบบนี้ก็จะมี 2 ลักษณะ เตาที่ต้มฟืนก็มีนะครับ เตาที่ต้มด้วยแก๊สก็มีนะครับ สายแก๊สแล้วก็จะต่อมาจากถังแก๊สนะครับ แล้วก็มาเข้าในเตา ส่วนข้างล่างหัวเตานี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ ไฟแก๊สก็จะอยู่ในช่องนี้นะครับ อยู่ตรงกลางของตูดหม้อ ตรงกลางของตูดหม้อเราก็จะต้ม เราก็จะต้มหม้อแล้วก็ ลักษณะการต้มของเขานะครับ เวลาน้ำในหม้อนี้เดือดนะครับ มันก็จะเกิดเป็นไอขึ้นมาบนฝานี้นะครับ แล้วพอเป็นไอปุ๊บไอก็จะขึ้นมาตามลำท่อเส้นนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ เราจะมาโค้งลงท่อใหญ่คือท่อพักตรงนี้ ตรงนี้เราจะเป็นท่อน้ำหล่อเย็นนะครับ ลักษณะการหล่อเย็นก็คือเราจะมีถังพักน้ำอยู่ข้างบนนะครับ พอเราปั่นน้ำขึ้นไปบนถังเราก็จะปล่อยปริมาณน้ำลงมาตามสายนี้นะครับผม พอมาเข้าสายนี้เราก็จะมีวาล์วกั้นตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราจะใช้วาล์วตัวนี้กั้น ลักษณะเราจะเปิดปิดวาล์วตัวนี้ให้น้ำลงมากลงน้อย เราก็อยู่ที่ อุณหภูมิของน้ำในหลอดแก้วเรานะครับ ว่าน้ำในหลอดแก้วเราตรงนี้นะครับ ว่าร้อนหรือไม่ร้อนนะครับ ให้เราจับดูนะครับผม ถ้าเกิดน้ำตรงนี้ร้อนนะครับ มันก็จะเกิดเป็นไอขึ้นตรงปากของหลอดแก้วนะครับ เมื่อเกิดเป็นไอขึ้น น้ำมันของเราที่เราได้แล้ว มันก็จะเกิดการระเหยนะครับ ระเหยขึ้นเป็นไอแล้วก็ น้ำมันเราก็จะลดลงนะครับ ก็จะได้น้อยนะครับ เราต้องระวังนะครับ อย่าให้น้ำถึงกับเดือดนะครับ เราต้องแค่จับเราต้องแค่อุ่นๆนะครับ ส่วน การเร่งรอบไฟของหัวแก๊สนะครับ เราต้องเร่งดูให้เห็นตรง นะครับ น้ำที่หยดลงลักษณะลงในโถแก้วนี้จะต้องหยดเป็นจังหวะ ช้าๆนะครับ ถ้าเราดูตรงน้ำข้างล่างจะเห็นมันกระเพื่อมอยู่ มันก็ไม่นะครับ ให้น้ำหยดอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าแรงไปก็จะน้ำในนี้จะร้อนนะครับ ถ้าเราปล่อยเบาก็จะพอดีกับน้ำหล่อเย็นเขานะครับผม โอเคครับ นี่คือกระบวนการกลั่นนะครับผม กลั่นน้ำมันกฤษณาครับผม